สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Rung Tips ก็มีเมนูง่ายๆ และก็อร่อยมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำข้าวโพดชุบแป้งทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ต้นหอมเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมของแป้งกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่แป้งลูกเกดนะคะ นมสดค่ะ เกลือป่นนะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ รายละเอียดของส่วนผสมเนี่ยดูได้ในใต้คลิปนะคะ หรือว่าตอนต้นคลิปก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมของแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวโพดค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวโพดนี้ไปทอดนะคะ นำกระทะตั้งไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ วันนี้ Rung Tips จะใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอดนะคะ ถ้าไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ ก็ให้ใส่น้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะตักข้าวโพดใส่ลงทอดเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนทอดนะคะ ทอดจนกระทั่งแป้งเป็นสีเหลืองน้ำตาลทั้งสองด้านนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักออกพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะเสิร์ฟได้ประมาณ สองถึงสาม ที่นะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณในการรับประทานของแต่ละท่านนะคะ เราจะเสิร์ฟข้าวโพดทอดกับน้ำจิ้มไก่หรือว่าจะเสิร์ฟกับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ